สวัสดีค่ะ ต่อด้วยแนวการตอบเนาะ แนวการแสดงวิธีทำนะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ปอะไรลูกป .5 เล่มที่ 1 นะคะป .5 เล่ม 1 หน้า 28 อ่ะ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่าเศษ4ส่วน3คูณกับเศษ9ส่วน10 วิธีการคูณเศษส่วนจำไว้ค่ะ ให้นำเศษคูณกับเศษ ส่วนคูณกับส่วนนะ ก็เอา4คูณ9แล้วก็เอา3คูณ10อ่ะ มาดูแนวคิดแรก แนวคิดแรกเราก็คูณกันตามปกติลูก4คูณ9ได้36 3คูณ10ได้30 แล้ว 36 กับ 30 เนี่ย มันยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ดูดีๆนะ มีแม่ที่หารมันได้แม่อะไรดีลูก 36 กับ 30 เอา 2 หารก็ได้ เอาเลขเยอะๆหารไปเลย 6 ได้ไหม 6 6 36 6 5 30 เอา 6 หารเข้าไปค่ะ ก็ได้เป็นเศษ6ส่วน5เศษ6ส่วน5เราเรียกว่าเศษเกิน เศษเกินก็ทำเป็นจำนวนคละได้เป็น1เศษ1ส่วน5ใช่ไหมหรือเมื่อกี้เราคูณไปตามปกติแล้วทำให้มันต่ำใช่ไหมลูก หรือเราจะตัดทอนกันได้นะคะ ตัดทอนก็คือเนี่ย4กับ10เนี่ยใช้แม่อะไรหารลูก ใช้แม่2เนาะ2 2 4 2 5 10ต่อไปมาดูตรงนี้ เศษกับส่วนหารกันได้นะคะ หาตัวมาหารมันได้ทั้งเศษทั้งส่วนเนี่ยได้นะ9กับ3เนี่ยเอาแม่3หารลูก3 3 9 3 1 3นะคะ ข้างบนก็จะกลายเป็น3ข้างล่างก็กลายเป็น1เอาแม่3หาร ก็จะกลายเป็น2คูณ3ได้6 1คูณ5ก็เป็น5เอาสีน้ำเงินดีกว่าเนาะ2คูณ3ได้6 1คูณ5ก็กลายเป็น5นะคะ6ส่วน5เป็นเศษเกิน เศษเกินทำเป็นจำนวนคละ เมื่อกี้เราทำแล้วนะ จำได้ไหม เอา6มาหารด้วย5ก็ได้1เศษ1ใช่ไหม1เศษ1ส่วน5นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ1เศษ1ส่วน5ตอนเด็กๆทำลงในสมุดนะคะ ขีดเส้นใต้อะไรให้เรียบร้อยนะ ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมเนี่ย อย่างวิธีทำ คำว่าวิธีทำเนี่ยจริงๆก็ต้องใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ วิธีทำเห็นไหม คำตอบอย่างเงี้ย แล้วเครื่องหมายเท่ากับพยายามเนาะ คุณครูใช้แอปมันก็เลยเขียนยากหน่อย พยายามเขียนให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยต้องอยู่กึ่งกลางตรงนี้นะ อยู่กึ่งกลางตรงคำว่าส่วนตรงนี้นะ เห็นไหม เครื่องหมายเท่ากับต้องอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนเท่ากับลงมาเนี่ยขอให้มันเท่ากันแบบนี้ มันก็จะเป็นระเบียบขึ้น เห็นไหมลูก ส่วนวิธีคิดอะคิดได้หลายแบบ คิดแบบที่ครูคิดครั้งแรกก็ได้นะคะ ถ้าหนูตัดทอนแบบนี้ไม่เป็น แต่ถ้าตัดทอนได้แบบนี้มันจะเร็วขึ้นนะ อ่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2โจทย์บอกว่าเศษ6ส่วน7คูณกับเศษ6ส่วน7วิธีทำเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะเท่ากับ6คูณ6ส่วนด้วย7คูณ7ดูซิข้างบนข้างล่างเศษกับส่วนมีอะไรตัดทอนกันได้บ้างไม่มีเลยไม่มีก็คูณกันตามปกติลูกถ้าไม่มีอะไรตัดทอนกันได้นะคะ6 6 36 7 7 49แล้ว36ส่วน49ก็ไม่มีอะไรหารได้แล้วทั้งเศษและส่วนใช่ไหมไม่มีอะไรหารมันได้แล้วทั้งเศษและส่วนนอกจากเลข1ฉะนั้นมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเราก็ตอบเลยนะคะข้อนี้ตอบ เศษ36ส่วน49จบแล้ว เนี่ยส่วนใหญ่บอกยากยากเพราะอะไรเพราะหนูท่องสูตรคูณไม่คล่องนะคะเด็กๆไปหัดท่องสูตรคูณนะอยู่ป.5 แล้วนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่3เศษ12ส่วน14คูณกับเศษ2ส่วน15เรามาดูนะวิธีทำ เศษ12ส่วน14คูณด้วย2ส่วน15วิธีการก็เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนนะคะ เอา12มาคูณ2ส่วน14คูณ15ข้อนี้ถ้าคิดตรงๆก็เอา12คูณ2ได้24เอา14คูณ15โอ้ได้เยอะเลยนะคะก็ตัดทอนไปเรื่อยๆนะแต่มาดู เราจะคิดแบบตัดทอนเลยนะเนี่ยข้างบนข้างล่าง12กับ15แม่อะไรตัดมันได้คะ แม่3ใช่ไหมครูเอาแม่3ตัดลูก3 4 12 3 5 15เห็นไหมคะตัดทอนก็คือเอาแม่3หารทั้งเศษและส่วนนะหารแบบตรงๆแบบนี้ก็ได้หรือจะหารแบบเฉียงแบบนี้ก็ได้นะคะหารแบบไหนก็ได้เนาะ ต่อไป2กับ14เอาแม่2ตัดทอนค่ะ2หาร2 1 2 2 7 14ได้แล้วข้างบน ก็จะเหลือ4คูณกับ1ก็จะได้4ข้างล่างจะเหลือ7คูณกับ5ได้35 4ส่วน35ไม่มีอะไรหารมันได้แล้วทั้งเศษทั้งส่วนมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ตอบได้เลยข้อนี้ก็เลยตอบเศษ4ส่วน35นะคะ ใครอยากคิดเป็นอย่าเพิ่งลอกนะเด็กๆลองคิดเองก่อน แล้วค่อยมาดูเฉลยอ๋อฉันลืมตัดทอนตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ แรกๆมันอาจจะ ยังเหมือนจะไม่เข้าใจถ้าเราลองผิดลองถูกเองเราจะเข้าใจแต่ถ้าเราลอกครูอย่างเดียวเดี๋ยวขึ้นป.6 ไปจะไม่ได้นะป.6 ก็มีเศษส่วนนะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ เศษ9ส่วน5คูณกับ25ส่วน12วิธีทำ เศษ9ส่วน5คูณกับเศษ25ส่วน12หลักการคูณเศษส่วนเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ9คูณ25ส่วนด้วย5คูณ12มา ตัดทอนได้ไหมเนี่ยนี่แอบเห็นแบบนี้9กับ12แม่3ไงลูกอ่ะ3 3 9 3 4 12ต่อไปแนวนี้ อะไรดีคะ แม่5ไง5 1 5 5 5 25เอา5หารนะคะ ด้านบนเหลือ3คูณ5เป็น15ด้านล่างเหลือ1คูณ4ก็กลายเป็น4เป็นเศษเกินแง่งๆเลยนะคะเศษเกินเศษเกินทำเป็นจำนวนคละ4 1 4 4 2 8 4 3 12 13 14 15ก็ได้3เศษ3เห็นไหมลูก3เศษ3ส่วนเดิมก็คือส่วน4นะคะข้อนี้ก็เลยได้เป็น3เศษ3ส่วน4ตอบ3เศษ3ส่วน4นะคะ ข้อ5นะคะ14ส่วน15คูณด้วย7ส่วน8เราก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะ14คูณ7 7 4 28ใส่8ทดหน้า2นะคะ7 1 7 8 9ได้98นะ98ส่วนด้วยเอา15ประคูณ8อ่ะ8 5 40ใส่0ทดหน้า4 8 1 8 9 10 11 12นะคะใน120แล้ว98ส่วน120เนี่ยมันยังเป็นเศษส่วนที่ยังไม่ต่ำนะ ก็เอาแม่2หารนะคะ2 4 8 2 9 18อ่ะด้านล่างค่ะด้านล่างก็เอา2หารได้เป็น2 6 12อ่ะได้49ส่วน60หรือ เด็กๆดูนะมันตัดทอนได้นะคะบรรทัดนี้นะ ตรงนี้14กับ8เป็นเลขคู่ใช่ไหมครูใช้แม่2ตัดทอนนะคะ2 7 14 2 4 8อ่ะ ด้านบนก็จะได้เป็น7คูณ7ได้49ด้านล่างค่ะ15คูณ4ได้60 49ส่วน60เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ตอบได้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วข้อ 6 ข้อที่ 6 33 ส่วน 20 คูณด้วย 35 ส่วน 22 เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนนะคะ เอา 33 มาคูณกับ 35 ส่วนด้วย 20 คูณ 22 เท่ากับ นี่คุณครูเห็นแล้วค่ะ แม่อะไรหารทั้งเศษทั้งส่วนได้เนี่ย 33 กับ 22 เลข double แบบนี้เอาแม่ 11 หารลูก 11 3 33 11 2 22 ต่อไป 35 กับ 20 ลงท้ายด้วย 0 กับ 5 ครูเอาแม่ 5 หารนะคะ แม่ 5 5 7 35 5 4 20 หมดละ ข้างบนเหลือ 3 คูณ 7 ได้เป็น 21 ส่วนด้วยข้างล่างเหลือ 4 คูณ 2 เป็น 8 นะคะ เป็นเศษเกินลูก เศษเกิน เราทำเป็นจำนวนคละนะคะ เราเอาจับมาหารกันแบบนี้ 21 หารด้วย 8 8 1 8 8 2 16 เศษ 16 17 18 19 20 21 เศษอะไรคะ เศษ 5 นะคะ ได้ 2 เศษ 5 2 เศษ 5 ส่วน 8 แล้วเราก็ตอบ 2 เศษ 5 ส่วน 8 ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ จบแล้วหน้า 28 นะ มี 6 ข้อนะคะ หลักการคูณเศษส่วนให้เอาเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ถ้าใครตัดทอนไม่เป็นนะ เห็นไหม เลขเยอะมากเด็กๆ หนูต้องเอา 35 33 มาคูณ 35 ได้กี่ร้อยไม่รู้นะคะ ใช่ไหม แล้วก็เอา 20 คูณ 22 อย่างเงี้ย แล้วค่อยมาตัดทอนอยู่ดี ต้องทำเป็นอย่างต่ำอยู่ดีมันจะยาก ฉะนั้นตัดแบบนี้ก่อนเลย จะได้ง่ายๆนะคะ ฝึกท่องสูตรคูณเยอะๆ จำไว้เลข double อย่างเงี้ย 33 22 44 อย่างเงี้ย เอาแม่ 11 หาร ถ้าเลขที่ลงท้ายด้วย 0 ด้วย 5 เนี่ย จำไว้เอาแม่ 5 หาร แล้วถ้าท่องอะไรไม่ได้แล้วข้างบนกับข้างล่างมันเป็นเลขคู่ เลขคู่คือเลขที่ลงท้ายด้วย 0 2 4 6 8 เนี่ย ให้เอา 2 หารไปเรื่อยๆลูก ตัดทอนแล้วมันก็เป็นเลขคู่อีก แสดงว่าข้างบนข้างล่างเอา 2 หารอีก หารไปเรื่อยๆค่ะ